ยังคงทยอยเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่อง รวมถึงนักท่องเที่ยวยังให้ความร่วมมือแต่งกายและปฏิบัติตนด้วยความเหมาะสม คุณอรวรรณ เผือกไทยสงฆ์รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณณัฐภาคะแม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนอบอ้าวเช่นทุกวันที่ผ่านมานะคะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคให้กับประชาชนเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างเนืองแน่นตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ จุดคัดกรองบริเวณมหาวิทยาลัยศิลปากรยังคงตรวจเข้มเรื่องความปลอดภัยเช่นทุกวัน โดยประชาชนทุกคนที่ผ่านเข้าไปด้านในท้องสนามหลวง ต้องผ่านเครื่องสแกนโลหะและตรวจกระเป๋าอย่างละเอียด ซึ่งจุดนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก ทุกคนต้องแสดงพาสปอร์ตทุกคนเพื่อคัดกรองความปลอดภัยค่ะ จากการสอบถามหัวหน้าไกด์จีนบอกนะคะว่านักท่องเที่ยว95%จะทราบวิธีปฏิบัติตนและแต่งกายด้วยโทนสีขาวดำในช่วงงานพระราชพิธีค่ะและเริ่มกลับเข้ามาชมความงดงามของวัดพระแก้วแล้วนอกจากนี้นะคะประชาชนที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพก็ยังคงไม่เดินทางกลับค่ะมาเก็บภาพความประทับใจภาพวาดในหลวงรัชกาลที่ 9 บริเวณกำแพงมหาวิทยาลัยศิลปากรเช่นครอบครัวคำพองนะคะที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการออกจากบ้านตั้งแต่ตี 1มาถึงสนามหลวงตี 3และเพิ่งได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเมื่อ 9 นาฬิกาที่ผ่านมาแม้รอนานเกือบ 6 ชั่วโมงแต่รู้สึกตื้นตันจนอดกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะเมื่อได้เข้าไปด้านในรวมทั้งยังได้บอกลูกๆว่าครั้งหนึ่งได้เกิดในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชาที่เป็นที่รักของประชาชนและข้าวเปลือกพอเพียงนะคะที่ได้เป็นที่ระลึกจะเก็บไว้บูชาบางส่วนจะนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ปลูกที่บ้านเกิดจังหวัดหนองคายค่ะ
เหมือนสวรรค์นะคะเข้าไปแล้วรู้สึก อยากจะร้องไห้เนาะเพราะว่าเราก็รู้ว่าท่าน ทำงานหนักมากแล้วก็พอมาเห็นไม่เคยเห็นพระองค์ท่านนะคะเพิ่งมาครั้งแรกเลยแล้วก็มาเจอแล้วก็รู้สึก ปลื้มปิติอะค่ะแล้วก็อยากจะร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ส่วนประตูทางออกเทวาภิรมย์มีจิตอาสามาบริการน้ำอาหารและหน่วยพยาบาลตั้งเต็นท์อำนวยความสะดวกประชาชนซึ่งในช่วงเช้านะคะประชาชนมาขอยาดมเพราะอ่อนเพลียค่ะจากอากาศที่ร้อนเป็นจำนวนมากรวมถึงทหารเรือก็ได้นำไอศครีมมาแจกให้ประชาชนเพื่อคลายร้อนด้วยค่ะ ค่ะคุณณัฐภาคะสำหรับการจัดคิวในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมากขึ้นนะคะและขณะนี้ท้ายคิวนะคะค่อนข้างยาวต่อเนื่องวนรอบมาจนถึงโซนทิศใต้ของท้องสนามหลวงแล้วค่ะ